เพราะว่าที่พระเจ้าทรงห้ามแล้วทำไมจึงไปพากันทำห้ามเด็ดขาดห้ามเรียนเดียรฉานวิชา ตอนนี้พวกเราไม่ทราบอุบาสกอุบาสิกาไม่ทราบถือว่าพระนั้นเลิศประเสริฐ มีเครื่องรางของขลัง ก็ พากันเฮไป รุ่นปลดหนี้บ้างรุ่นรวยไม่เลิกบ้าง รุ่นเมตตามหานิยมบ้าง รุ่นมหาละรวยบ้าง รุ่นตัดหนี้ตัดสินว่ากันไป รุ่นรวยเป็นล้านรุ่นแล้วว่ากันไป ค้าขายกันเป็นโน่นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนู่น นี่เลยลูกหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้า แล้วพวกเราเอามาทำอย่างนี้คิดหรือว่าพวกเราตายแล้วจะไปสถานที่ที่ดี ก็ทรงห้ามเด็ดขาดแล้วมันก็ต้องทุกขติภูมิ อย่าลืมว่าสัจธรรมนะสัจวาจาของพระตถาคตเจ้าหนึ่งไม่มีสอง นี่แหละในนรกแต่ละขุมแต่ละขุมพระ กับอุบาสกอุบาสิกาจึงลอยคอกันอยู่ในที่นั่นคือนรก มากมายที่สุด มีแต่พระเหลืองทั้งนั้นเต็มนรกอยู่นั่น มีแต่แม่ชีพระขาวเต็มนรกอยู่นั่น พวกเราไม่เห็นลงศพพวกเราไม่หลั่งน้ำตาหรอก นรกก็มีสักแต่ว่าได้ยินได้ฟัง หรือในตำรับตำราเราไม่เห็นด้วยตาของเรา แม้พระตถาคตเจ้าจะอุบัติขึ้น องค์แล้วองค์เล่าพวกเราก็ยังเฉย เพราะทิฏฐิมานะ คือผีตัวนั้นมันสิงในใจของพวกเราอยู่ ไม่ปล่อยวาง เราออกจากความชั่วให้ไปทำคุณงามความดีที่มันไม่ชอบ มันก็เอาอย่างนั้นแหละมันก็ไว้ไว้กรอบ มันก็ตัดกรอบกรอบไว้เลยละอ่ามันก็ขังคุกขังตารางไว้เลยละ นี่แหละต่อไปในภายภาคหน้ายิ่งจะหนัก ขนาดหลวงปู่เอาของจริงออกสอนออกสอน ดูที่ลูกคนดีที่มากราบหลวงปู่ลงใจหลวงปู่มีกี่คน เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่เขา ผู้ที่งี่เง่าโง่เขลาบปัญญา ระหว่างพระกับอุบาสกอุบาสิกาที่ถือพุทธศาสนามีเท่าไหร่ลูกดูเอานี่ มาเห็นก็บอกว่าไม่มีหรอกแบบนี้ ไม่ใช่แล้วนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยแล้วไปเห็นไหมล่ะ เกิดเมื่อวานนี้บอกว่านอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย เกิดจะไม่ถึงร้อยปีสักคน เรื่องมันเกิดขึ้นมา สองพันห้าร้อย กว่าปีใครมีอายุ สองพันห้าร้อย กว่าปี นั่นแหละสิ่งที่ใช่กับว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่กลับว่าใช่ นี่หลวงปู่เพียงพูดให้ฟังไม่เข้าไปก้าวก่ายหรือดูด่าว่ากล่าวใครหรอกพูดให้ฟัง พูดเพื่อเสริมสติกำลังปัญญาของพวกเราที่สมควรที่จะดีได้ เมื่อมาเห็นแล้วพึงใช้ที่ใช้กำลังใช้ปัญญา สิ่งนี้เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นดังที่หลวงปู่พูดให้ฟัง เรื่อง